สวัสดีครับแฟนคลับโชคลาภสิบสองราศีครับผมณัฐการแก้วเพิ่มจาก YouTube ช่อง natastro และณัฐการนำโชคนะครับสองช่องนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาดูงวดที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับสิบหกธันวา ให้ห้าสามบนไปออกสามห้านะครับให้แปดสามบน ไปออกข้างล่างนะครับแปดสาม นะ ก็ แต่ก็ไปเข้าโต๊ด เอ่อเข้าโต๊ด ราศีพฤษภนะครับ สามห้าสองไปออกสองสามห้านะครับ ราศีพฤษภก็โชคดีไปนะครับ มาดูงวดนี้ราศีไหนจะโชคดีก็ คอยติดตามกันนะครับก็แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับ ราศีที่เด่นๆที่โชคลาภเด่นก็มี ราศี เมษก็ยังเด่นนะครับดาวพฤหัสอยู่ลาภะนะครับ ถ้าดาวพฤหัสใครเป็นสีก็มีโอกาส มีโชคนะครับ เลขห้าเป็นเลขนำโชคครับ ราศีพฤษภนะพฤษภนี่ไม่มีดาวอยู่เรือนลาภะนะครับ แต่มีลา มีแปดเก้าทับลัคนานะครับ แล้วสองสามเล็งนะครับถ้าไม่มีอยู่ลาภะก็ลองดูเลขพวกนี้นะครับ แล้วก็ สามสองสองสามก็เด่นเหมือนกันนะ แปดเก้าเนี่ยนะครับเก้าแปด ราศีมิถุนนะครับมีดาวอยู่ลาภะมฤตยูนะครับ และเลขสองก็อยู่ปุตตะนะครับสองศูนย์นะสามศูนย์นะครับ ราศีกรกฎนะครับกรกฎก็มีแปดเก้าอยู่ลาภะนะครับ มีดาวอยู่ลาภะเยอะก็โชคลาภก็โดดเด่นถ้าดาวราหูใครจรมาเป็นสีมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ก็ไม่มีดาวอยู่ในเรือนลาภะนะครับ ดาวประจำตัวไปอยู่ปุตตะก็ยังถือว่าโอเคนะครับ แฮปปี้นะครับดาวประจำตัว หนึ่งหกนะครับ เลขหนึ่งไปกลุ่มกับเลขหกอยู่นะครับ ราศีกัน ราศีกันก็ไม่มีดาวอยู่ในเรือนลาภะนะครับ ก็ ราศีตุลนะครับมีเลขสอง ทับอยู่นะครับ เลขศูนย์เล็งนะครับ เลขหนึ่งอยู่ลาภะอ๋อเลขหนึ่งณวางจักรนะครับอยู่ลาภะ ราศีพิจิก ดาวจันทร์ วันนี้ดาวจันทร์ ยกเข้าราศีพิจิก ยี่สิบ จุดสามศูนย์ นและโคจรเข้าเกาะราชาฤกษ์นะครับ เวลา ตีสองนะครับราศีพิจิก วันนี้มีดาวพระศุกร์ย้ายด้วยนะครับดาวพระศุกร์ย้ายถอยกลับจากราศีมังกรเข้ามาอยู่ที่ ราศีธนูนะครับ ก็ทำให้ดาวมีกำลังเพราะดาวพระศุกร์ก็เป็นมหาจักรนะครับ เลขเด่นๆทางโหราศาสตร์ก็มีเลข เจ็ดดาวเสาร์นะครับยังยืนพื้นนะครับ เลขหกเป็นมหาจักรเลขสามดาวอังคารก็เป็นมหาจักรนะครับเป็นดาวที่มีกำลังนะครับ สามหกเจ็ดนะ หรือ เจ็ดหกสามนะครับ เลขเด่นทาง ทางโหราศาสตร์นะครับ ส่วนทาง ทักษะนะครับ หวยออกวันพฤหัส เลขห้าเด่นนะครับกับเลขหนึ่งนะ ราศีธนูนะครับราศีธนูค่อนข้างจะเด่นทีเดียวนะครับ ราศีธนูดาวลาภะมาทับลัคนานะครับดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรด้วยนะครับ ราศีมังกรนะครับมังกรตอนนี้มีดาวชุมนุมชื่อลาภะสองดวงดาวลาภะเป็นเกษตรด้วยมังกรก็เด่นนะครับ สามสองเนี่ยนะฮะสองสาม อยู่ที่เรือนลาภะนะครับ ราศีกุมเลขห้า ทับลัคนาก็ถือว่าโชคดีนะครับดาวลาภะกระดุมพระทับลัคนานะ ส่วนราศีมีนดาวประจำตัวอยู่วินาศนะครับ ก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ดาวกัมมะวินาศด้วยนะครับ การงานที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยครับชาวมีน แต่เลขเด่นๆในเรือนลาภะของชาวมีนก็มี เจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะเป็นเลขที่อยู่ลาภะนะครับ โอเคครับ ในปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีถูกสามตัวตรงกันนะครับ รู้สึกว่าได้แต่โต๊ดมาสามงวดแล้วครับปีนี้ได้โต๊ดได้ตรงมาแค่งวดเดียวนะขอปิดรายการด้วยเลขสามตัวตรงไปเลยนะครับ เลขนำโชคที่สรุปก็ตามนี้นะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับเพราะมีให้หลายตัวหรือจะเน้นตัววงกลมก็ได้นะครับ พยายามเต็มที่แล้วนะครับถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะครับ พยายามคัดสรรมาให้อย่างเต็มที่แล้วครับ ค่อนข้างจะ เหนื่อยไม่ค่อยมีเวลานะครับตอนนี้ทำคลิป สิบสอง ราศีด้วยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยออกช้าหน่อยนะครับ โอเคนะครับขอให้ แฟนคลับทุกท่านโชคดีนะครับขอให้มีเฮเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับที่ถูกสามตัวตรงราศีพิจิกนะครับ นะถ้าไม่ออกตัวสรุปก็อาจจะไปออกที่เลขราศีก็ได้นะครับเหมือนราศีพฤษภก็เข้าสามตัวสามตัวโต๊ดนะครับงวดที่ผ่านมา ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ให้ไปซื้อ รัฐบาลนะครับช่วยสนับสนุนรัฐบาลนะครับ ช่วงปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางท่องเที่ยวขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข เฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ